สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับวินไทยและรายการที่นี่สมุทรสาครกันอีกครั้งนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักเรื่องราวต่างๆในจังหวัดสมุทรสาครให้มากยิ่งขึ้นกับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านของเราสถานที่ในจังหวัดที่น่าสนใจและบุคคลอันเป็นตัวอย่างที่เราจะสามารถนำแนวคิดมาประยุกต์ใช้กับเราได้นั่นเองนะครับและสำหรับที่นี่สมุทรสาครในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูการละเล่นกระตั้วแทงเสือนะครับซึ่งเป็นการละเล่นพื้นบ้านของภาคกลางนั่นเองนะครับและมีมาตั้งแต่โบราณแล้วซึ่งก็ได้มีลูกหลานบ้านเรานะครับจัดตั้งเป็นคณะขึ้นมาและเป็นที่รู้จักกันในกลุ่มคนที่อนุรักษ์การเล่นกระตั้วแทงเสือและการละเล่นแบบไทยๆนั่นเองนะครับโดยคณะนี้มีชื่อว่าคณะกระตั้วแทงเสือลูกบ้านขอมครับเรื่องราวของคณะนี้จะเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับติดตามรับชมพร้อมกันกับรายการที่นี่สมุทรสาครในสัปดาห์นี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับรายการที่นี่สมุทรสาครนะครับผมจะพามาทำความรู้จักการละเล่นอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่ากระตั้วแทงเสือนั่นเองนะครับซึ่งการละเล่นชนิดนี้นะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรนะฮะวันนี้ผมจะพามาพูดคุยกับคนมนตรีนาคอ่อนนะครับหรือว่าพี่ก้าวนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็คือพี่ก้าวเป็นเจ้าของคณะ
ครับ
กระตั้วแทงเสือลูกบ้านขอมนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวถามพี่ก้าวก่อนว่าที่มาที่ไปหรือว่ากระตั้วแทงเสือเนี่ยที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบเนี่ยมันคืออะไรครับผม
ครับ ครับ คือกระตั้วแทงเสือเนี่ยคือการละเล่นพื้นบ้านสมัยโบราณ
ครับ
ครับ ก็คือเป็นการเอ่อเล่นในงานพิธีงานบวชอะไรต่างๆ
ครับ
แล้วก็งานไหว้ครูอะไรต่างๆ
อือฮึ
แล้วก็อ่าระหว่างตัวละครระหว่างนายพรานกับเสือมาเจอกันกระเซ้าเย้าแหย่กัน
ครับ อือฮึ อืม
เหมือนเป็นการแบบเสือก็จะกัดบ้อง บ้องก็จะแทงเสือ
ครับ ทำไมเขาถึงเรียกว่ากระตั้วแทงเสือครับผม
ก็คือว่าจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยคือกระตั้วแทงเสือเนี่ยคือเป็นการละเล่นสมัยโบราณก็คือเป็นของภาคกลางเนี่ยแหละก็คือเอ่อมันจะมีนายพรานก็คือชื่อชื่อชื่อกระตั้ว
อือฮึ ครับ ครับ
อ่าส่วนเสือเนี่ยก็อย่างที่เรารู้จักกันก็คือเหมือนเสือเสือดำเสือขาวเสือเหลืองอะไรก็แล้วแต่แต่ผมเลือกเอาเสือเหลืองคือให้คนเข้าใจทั่วไปว่าคือเสือ
อือฮึ ครับ อืม ก็คือเป็นภาพเสือที่แบบทุกคนรู้จักกันทั่วไปนั่นเอง
ครับ ครับผม
และทีนี้จุดเริ่มต้นที่พี่ก้าวมาทำคณะ
ครับ
กระตั้วแทงเสือเนี่ยครับเริ่มต้นจากอะไรครับ
ครับ ก็คือ
ความชอบของเรา
คือความชอบของผมส่วนตัวของผมก็คือว่าผมชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คือเอ่อมีมีมีการแบบเอ่อเคยเห็นรุ่นรุ่นรุ่นก่อนๆรุ่นที่เขา
อือฮึ อือฮึ คือสมัยโบราณเขามี
อ่ารุ่น ครับ
มาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ใช่เขามีก่อนก่อนผมเกิดด้วยซ้ำไปก็คือว่าผมเห็นว่ามันสนุกดีและคืออย่างมันเป็นการละเล่นแบบสมัยเก่าคือไม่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 เหมือนกับพวกสมัยใหม่ทั่วไปที่แบบจะหาดูที่ไหนก็ได้มันงั้นมันไม่ใช่ก็ค่อนข้างยาก
อือฮึ อ่าฮะ ครับ อือฮึ แล้วความสนุกของกระตั้วแทงเสือเนี่ย
ความสนุกของกระตั้วแทงเสือ
ที่ทำให้พี่ก้าวหลงไหลในเสน่ห์ของมันเนี่ยคืออะไร
ก็คือหนึ่งคือจังหวะกลองที่เป็นเอกลักษณ์ของกระตั้วก็คือมีทั้งกลองตุ๊กกลองโทนฉิ่งฉาบหรืออ่าฆ้องมานำมาเอานำมาใช้เป็นสองลูกเป็นเสียงน้องแนงน้องแนงก็คือมันเป็นเอกลักษณ์ของกระตั้ว
ครับ อืม อือฮึ ครับ อันนี้ก็คือเครื่องดนตรีที่ใช้
อ่าใช่ อ่าที่ที่ผมชอบอะนะที่แบบประมาณว่า
คือเอกลักษณ์เลย
มันเล็กดี
อือฮึ
มันกระทัดรัด พกพาไปไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราชอบเล็กอย่างคืออ่าเสือก็มีการผาดโผนมีการกระโดดโลดเต้นตีลังกาคือเหมือนความเหมือนกับว่ามีการโชว์ความสามารถไปในตัว
ครับ อ่าฮะ ครับผม
อ่าส่วนตัวลำนี่ก็คือแบบอ่าลำแบบว่าอ่าอ่อนช้อย
คือมันเหมือนผสมทุกอย่างไว้ด้วยกันหมดเลย
ใช่ใช่ครับคือผมชอบเสน่ห์มันตรงนั้นก็คือว่ามัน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 ทำค่อนข้างยากแต่ทีนี้เราชอบเราก็ต้องทำพยายามที่จะทำ
อือฮึ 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 เห็นว่าก่อนที่จะเริ่มตั้งเนี่ยเริ่มจากการที่แบบว่า เก็บเงินใส่ขวด
ใช่
ยังไงครับพี่ก้าวอันนี้
ก็คือสมัยก่อนเนี่ยคือผมจะเล่าตั้งแต่ตอนต้นเลยที่ว่าผมมีมีการสร้างคณะขึ้นมาเนี่ยก็คือครั้งแรกเนี่ย
ครับ
คือเราเราเราพา อ่าน้องๆเราเนี่ยคือไปไปเที่ยวไปเที่ยวกรุงเทพอ่ะเขตเขตวงเวียนใหญ่ตลาดพลูอะไรเงี้ยเราไปเจอการละเล่นนี้พอดีคือซึ่งเราชื่นชอบอยู่แล้ว
ครับ อือฮึ อืม
นะตอนนั้นนะนะชื่นชอบเราเห็นปุ๊บเอ้ย
ครับ เฮ้ยมันใช่แบบที่เราชอบเลย
ไปดูว่า อ่าใช่เลยใช่เลยปุ๊บเราก็กลับมาคิด เราน่าจะทำขึ้นมาบ้างเพราะว่าพวกเราก็อยู่กันว่างๆก็ไม่ได้ทำอะไรเตะบอลบ้างอะไรบ้าง
อือฮึ อะฮะ
ก็เลยคิดที่จะ สร้างขึ้นมาแต่ถามว่าสร้างขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
อะฮะ มันยาก
ถามว่า
มันยากไหม
ใช่คือมันยากครับมันยากมากก็คือว่าสร้างขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
จะสร้างแบบไหนเราต้องถามเราก่อนคือผมเป็นหัวหน้าคณะมาตั้งแต่ต้นเนี่ย
อืม ครับ
คือหนึ่งจังหวะกลองเราก็ไม่รู้รู้บ้างไม่รู้บ้าง
อือฮึ
สองคืออุปกรณ์จะไปซื้อที่ไหนเราก็ไม่รู้แต่เราเห็น
อา แล้วความรู้เนื้อเรื่องในที่ใช้ในการแสดงเนี่ย
อ่ะ
เราจะไปเอาจากไหน
ใช่ ใช่
โอ้
เราก็เลย <coughs> เราก็เลย ดูว่าอ่าตรงไหนที่เขามีคณะ
อือฮึ
เราก็เลยอ่าทำให้เพื่อนทำการเหมือนว่าสมาชิกในคณะเรามีอยู่มันกันเป็นแค่ไม่กี่คนหรอกที่มี
ตอนแรกมีประมาณกี่คน ประมาณสักถึงสิบคนไหมครับ
ประมาณไม่ถึงครับประมาณ หกเจ็ด คน
ก็คือเหมือนแบ่งแยกกันค่อยๆแบบไปดูไปซึมซับ
อ่า อ่ามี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 เพื่อนอยู่คนต้องบอกว่าเพื่อนหรือญาติพี่น้องก็ได้ก็ก็คือเขาเขาค้าเขาค้าขายเกี่ยวกับอาหารทะเลเนี่ยคือที่อยู่ที่เขตฝั่งธนอยู่แล้ว
อือฮึ ครับ อือฮึ อืม ครับ
เขาก็ผมก็บอกว่าดูแถบนั้นแถบที่เราเคยไปเห็นกระตั้วมาว่าแถบนั้นเนี่ยคือไปเจอคณะไหนเนี่ยเขามีกองขายอะไรขายเนี่ยลองไปถามเขาดูว่าเขาขายเท่าไหร่อะไรยังไง
ครับ ติดต่อคือทุกอย่างเลยที่ที่จำเป็นต้องใช้ในคณะกระตั้ว
ครับ อ่าใช่ครับก็เลยพอเขาไปดูปุ๊บเขาบอกเห็นว่าตรงเนี้ยมีแต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะขายหรือเขาใช้ทำการแสดงเองหรือไม่ไม่รู้
อืม อือฮึ อือฮึ
สุดท้ายแล้วเราก็ไป
อือฮึ ก็คือตระเวนไปเลยมีแบบว่า
อ่าครับ
สายสืบเหมือนเหมือนแบ่งสายกันไป
อ่าก็คือก็ไปเจออยู่คณะหนึ่งเหมือนเหมือนโลกกลมอ่ะพี่พอไปเจอคณะนี้ปุ๊บไปเจอ
อือฮึ อือฮึ คือดวงดวงพี่ก้าวนั่นแหละจะจะได้มาเป็นของตัวเองแล้วล่ะ
ครับครับ ใช่ก็คือไปเจอไปเจอลุงอยู่ท่านหนึ่งคือแกกำลังนั่งมุงหลังคาบ้านแกอยู่แล้วแกก็กำลังทำหูเสือเนี่ยคือแปะวางตากแดดไว้อยู่เพื่อให้มันแห้ง
ครับ อ่าฮะ อืม
เราเห็นปุ๊บ เรารู้สึก ชอบใจประทับใจ เราเลยถามว่าลุงครับ ที่นี่อ่ะมีตรงไหนบ้างที่ขายกองกระตั้ว
อือฮึ
แต่ทีนี้การละเล่นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า
วิธีการเล่นยั่งไงนักแสดงมีใครยังไงไม่รู้อะไรเลย
อา อ่า เราไม่รู้เรื่องคือพวกนี้เขาจะหวงวิชากัน
อืม
ผมถามแกว่า ประโยคแรกถามว่าลุงครับอ่ากองซื้อได้ที่ไหน
อืม
แกบอกไม่มีหรอกไอ้หนุ่มส่วนใหญ่กองพวกเนี้ยจะต้องสั่งทำ
อืม
แล้วก็เราก็ถามว่าสั่งทำที่ไหนแกก็ไม่บอก
อืม
เราก็ถามว่า อ่าผมอยากเล่นผมอยากเป็นลุงสอนผมได้ไหมแกบอกว่าสอนให้ไม่ได้หรอกของพวกนี้ถ้าจะ ถ้าจะมาร่วมเล่นได้แต่ถ้าจะสอนให้คือไม่สอนให้
อืม อืม
ผมก็เลย อ่าเห็นหัวเสือแกผมก็เลยเหมือนกับเป็นการแบบผูกมิตรไว้ก็คือให้แกทำหัวเสือให้ผมหัวหนึ่งผมแกบอกว่าเลือกเอาเลยหัวเสือเนี่ยถ้าทูบชอบใจทรงไหนก็เลือกเอา
อ่า เลือกเอา
ผมก็ลุงก็จะทำให้
อือฮึ
ก็คือแกคิดหัวละ หนึ่งพัน บาทเราก็ไม่ได้ต่อแม้แต่คำเดียว
โอ้
เราบอกโอเคลุงผมชอบหัวนี้
ก็เริ่มค่อยๆเหมือนเหมือนสร้างความสัมพันธ์กับแกไปก่อน
อ่าก็ครับ ครับครับก็แกก็ทำให้แกบอกว่าอีกประมาณสักอ่าสี่วันห้าวันมาเอา
อือฮึ
เราก็ไปดูปุ๊บพอได้ปุ๊บ มันเสร็จมาแล้ว
อ่าฮะ
แต่ว่ามันไม่เหมือนกับแบบที่เราต้องการ
อ่า แล้วอย่างนี้พี่ก้าวทำไง
แกก็เลยบอกว่าไอ้หนุ่ม ของพวกเนี้ยเขาให้กันไม่หมดหรอก
อืม
ให้เองเท่านี้
ก็คือเหมือนเราต้องไปต่อยอดเอง
ต้องไปต่อ อ่าใช่แต่ผมคิดในวันนั้นว่าคือคือคือหนึ่งพันบาทที่ผมเสียเงินไปเนี่ย
อืม อืม
กับหัวที่ผมหัดปั้นเองเนี่ยคือกับหัวที่เขาปั้นแบบยังไม่เต็มฝีมือเนี่ย
อืม
ของเขาก็เหนือกว่าของผมแล้ว
อืม
ผมก็เลยเอาหัวนั้นเนี่ย
มาเป็นแบบ
ใช่
ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่
ใช่
พี่ก้าวปั้นเอง
อ่าใช่ครับก็ปั้นเองแล้วก็แกก็บอกว่า จังหวะกลองจังหวะอะไรต้องมาร่วมเล่นต้องมาศึกษาเอา
อืม
พวกผมด้วยใจรักไม่มีเครื่องดนตรีแม้แต่ชิ้นก็
ไปตัวเปล่า
ไปตัวเปล่าไปเรียนรู้ไปถึงนู่นปุ๊บแกก็จะสั่งสอนให้รู้ว่าขั้นต้นอย่างงานแสดงสองโมงเช้าตีสามตีสี่ต้องตื่น
อ่าฮะ อย่างนี้พอได้พอได้ไปซึมซับได้เรียนรู้มีถอดใจไหมแบบว่าอุ๊ยทำไมมันรู้สึกว่ามันยากจัง
ก็บาง ก็มีมีมีเหนื่อยบ้างอะไรบ้างแต่เรามาคิดทบทวนมาว่า
อืม
เราเหนื่อยมาแล้วเราทำมาแล้วมันมันมัน
คือเหมือนต้องเอาให้ที่สุด
ใช่มันก็ มีแบบเวลาแห่เนี่ยมันมีร้อน
อืม
มีหนาว
อ่า
มีฝน มันมันไหล
คือเราคาดเดาไม่ได้
ครับมันไหลบรรยากาศถามว่าเราพร้อมที่จะรับสภาพตรงนั้นไหมถ้าเราพร้อมโอเคได้ถ้าไม่พร้อมคนไหนที่เขาไม่พร้อมเขาก็จะถอยออกไป
อ่าฮะ อืม อืม ก็เหมือนอย่างที่พี่ก้าวบอกว่าคือต้องใจล้วนๆเลย
ใช่
ถ้าเกิดใจไม่มาคือแบบ
ไม่มา
ถ้าเป็นเด็กบางคนหรืออย่างผมเนี่ยพอได้ฟังขั้นตอนเนี่ยผมถอดใจแล้วนะ
ไม่ได้ <laughs>
<laughs> ต้องตื่นแบบตีสี่ไปเตรียมนู่นเตรียมนี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ ครับ
รู้สึกว่ามันค่อนข้างยาก
อืมครับเพราะว่าผมก็ได้รับจากเขามาพอเขา พอไปเรียนรู
อือ้ฮึ
ก่อนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเนี่ยช่วงประมาณสักสามสิบหก
ครับ
สามสิบเจ็ด สามสิบแปดเนี่ยผมเรียนรู้ประมาณสามปีเนี่ย
อือฮึ
ก็คือมีทั้งเด็ก เด็กที่แบบ รุ่นน้องตามผมไปเนี่ยผมไปกันทีสิบกว่าคน
ครับ อือฮึก็คือค่อยๆรวมกลุ่มกันไปเรื่อย
รถไฟเที่ยวแรก อ่าจากไปประมาณสักสี่คนห้าคนก็ค่อยรวมมา
ๆอือฮึ
ระหว่างนั้นเนี่ยมันลำบากมากพี่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าผู้ปกครองเขาเนี่ยอย่างเด็กเล็กๆเนี่ยผู้ปกครองเขาไม่รู้ว่าเราจะพาลูกหลานเขาไปไหน
อ่าฮะ อืม
ไปทำอะไร
ไปตั้งแต่เช้าเลย
อ่าแล้วกลับมามืด
อืม
เราก็คือ
พาไปอุ๊ยทางที่ไม่ดีหรือพาไปอะไรหรือเปล่า
อ่าเขาไม่รู้เพราะตรงนั้นนะผมบอกเลยว่าไม่มีหน่วยงานไหนมาสนับสนุนผมแม้แต่นิดเดียว
อืม
และที่สำคัญผม
อืม
คณะผมอ่า เล่นอยู่กรุงเทพเนี่ยคือเล่นร่วมกับคณะของครูผมเนี่ยก็คือเป็นกระตั้วคณะศิษย์ครูนง
ครับ
อยู่ที่อ่า วัด วัดมอนเขตตลาดภูหรือวัดเจ้าพ่อหอตกอยู่อยู่ย่านตลาดภูตอกลงเจ
ครับผม อือฮึ
ก็คือผมได้รับอ่าเรียนรู้จากคณะกระตั้วศิษย์ครูนงก็คือเป็นครูผมก็คือจนสุดท้ายแล้ว คือคณะของครูผมเนี่ยเขาได้ยุบไปพอยุบไปปุ๊บเนี่ยผมก็เลย
ครับ ได้โอกาส
อ่ามาขึ้นคณะที่มหาชัยแทนเป็นชื่อกระตั้วคณะ
อืม
ลูกบ้านขอมวงเล็บศิษย์ครูนง
ก็คือเป็นชื่อก่อนปัจจุบันนี้
ใช่ใช่
แล้วพอพอหลังจากนั้นก็คือกลายมาเป็นชื่อลูกบ้านขอม
อ่าใช่ลูกบ้านขอมแต่ทุกวันนี้ก็ยังวงเล็บ
ครูนง
ใช่เพราะเป็นครูเราจะมีโลโก้อยู่
แล้วกี่ปีแล้วคณะนี้ที่เราได้เริ่มต่อตั้งมา
ก็ ก็อยู่อ่าอยู่ที่พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
สามสิบเก้าประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีละ
ครับ
ก็ถือว่ายาวนานพอสมควรแล้วปัจจุบันมีลูกศิษย์ในคณะประมาณกี่ชีวิตครับ
อ่าตั้งแต่รุ่นแรกถึงรุ่นสุดท้ายเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน
อือฮึ หนึ่งร้อยสิบสี่คนแล้ว ที่เด็กที่สุดเห็นบอกว่าเราจะเน้นเป็นเยาวชนเด็กที่สุดประมาณกี่ขวบครับพี่ก้าว
ใช่ ก็เรียนหนังสืออยู่ประมาณสักปสองถึงปสาม
อือฮึ
จริงๆเราเราถ้าเด็กจะเล่นเนี่ยเราก็ ให้เล่นได้ทุกวัย
อือฮึ
แล้วแต่ว่าจะเล่น ใครจะสมัครใจมาเล่นกับเรา
ครับผม
คณะผมอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยผมพูดตรงๆว่าผมรวมตัวเนี่ยประมาณสามสิบกว่าคนเนี่ยผมรวมตัวเนี่ยไม่เกินหนึ่งชั่วโมงต้องพร้อมหมด
อืม ครับ อือฮึ
แล้วผมหัวหน้าคณะไม่มีการขับมอเตอร์ไซค์วิ่งตามลูกน้องไม่มีคณะผมไม่มีแล้ว
คือทุกอย่างต้องพร้อมเป๊ะเรียบร้อย
ครับแล้วกลับมาปุ๊บเอาของเก็บปุ๊บของผมจะไม่มีวางมาถึงเลิกเล่นปุ๊บจะวางทิ้งไม่ได้ต้องวางเก็บเข้าตู้รักษาอย่างดีแล้วเรื่องค่าตัวค่าอะไรเด็กผมจะไม่รอเด็กผมจะกลับบ้านใครบ้านมัน
อือฮึ
แล้วเดี๋ยว
ค่าตัวค่อย
ค่าตัวนะพร้อมเมื่อไหร่ มา
อือฮึ
ค่าตัวผมต้องเรียกลูกน้องผมมาเอานะลูกน้องผมไม่เคยรอผมผมถึงจะบอกผมเล่นด้วยเล่นด้วยใจเราก็อธิบายให้ให้ให้รุ่นน้องได้เข้าใจว่าเราสร้างคณะมาเนี่ยมันลำบากมาก
อืม อือฮึ
คือครั้งแรกแหละเราออกงานครั้งแรกเนี่ยเรายืมอุปกรณ์ของคณะอื่นมา
ครับ
อุปกรณ์คณะอื่นมาเล่นเสร็จปุ๊บเราได้เงินมาเราได้เงินมาปุ๊บเราถามว่า อ่ามีใครจะเอาค่าตัวไหมถ้ามีคนเอาค่าตัวไปแลกตังมาแล้วก็แบ่งให้เท่าๆกัน
อืม
ทุกคนบอกคำเดียวว่าพี่นะ เอาของที่ยืมเข้ามาเนี่ยไปคืนเขาแล้วก็ให้ค่าเช่าเขาแล้วเงินที่เหลือ
ค่อยว่ากัน
เหลือเท่าไหร่เนี่ย ไปซื้ออุปกรณ์มาทั้งหมด
อืม
รวมทั้งเงินที่เก็บใส่กระปุกใส่อะไรเนี่ยก็คือเราก็เป็นหัวหน้านะเราคิดแล้วว่าลูกน้องเรามีความพร้อม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราเราเราจะทำให้ลูกน้องเราผิดหวังไม่ได้
คือไม่ใช่แบบลูกน้องที่แบบประเภทเฮ้ยพอทำงานเสร็จต้องอยากได้ตังค์ก่อนเลยอันนี้คือคิดถึงวงก่อนเลย
<laughs> ครับ ครับครับ
คือถ้าสมมติว่าโอเควงเรามีอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมเสร็จสรรพ
อ่ะ ครับ
ก็ค่อยค่อยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับอุปกรณ์ของผมตอนเนี้ยหัวเสือผมเนี่ยก็คือมี
อือฮึอันนี้คือปั้นเองด้วย
ปั้นเองทำเองแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่เป็นหัวไฟเบอร์
ปั้นยากไหมครับ
ปั้นยากก็คือมีหลายทรงก็คืออย่างเล่นพื้นเล่นเลียดเนี่ยมันก็เป็นอีกทรงหนึ่งอย่างเล่นจากโดดจากที่สูงลงมาสู่ที่ต่ำก็อีกทรงหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ ก็อีกแบบหนึ่ง โอ้โห
แล้วก็เล่นไฟเนี่ยก็จะเป็นอีกทรงหนึ่ง
คือไม่เหมือนกันเลยนะ
ก็คือลักษณะการมุมมองเนี่ยของเสือของของของหน้าที่จะใส่เนี่ยคือเขาต้องกระชับด้วยแล้วก็ต้องต้องบังไฟหรือไม่โดดสูงเนี่ยต้องต้องสามารถมองดูได้ได้กว้าง
อืม ต้องแตกต่างกัน อืม อืม คือ
อย่างอยู่พื้น
คือต้องช่วย save เขาด้วย
ใช่ใช่คือออกแบบหัวมาเนี่ยคือหัวเนี่ยอาจจะเหมือนกันแต่มุมของปากเนี่ย
คือลักษณะดวงตา
ใช่จะ
กับมุมปาก
อ่าจะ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 มองไม่เหมือนกัน
จะจะไม่เหมือนกัน ทีนี้ในส่วนของเนื้อหาการแสดงอยากให้พี่ก้าวเล่าให้ฟังนิดนึงว่าทุกๆครั้งที่เราไปทำการแสดงเนี่ยเนื้อหาเราต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือเราวางแบบ pattern โอเคแบบนี้เราต้องเล่นอย่างนี้ทุกครั้ง
เราต้องดูหน้างานว่า งานที่เราไปเล่นเนี่ยเป็นงานแบบไหน
อือฮึ
อย่างเช่นงานสมมุติว่าเป็นงานบวชงานบวชเนี่ยมีผู้สูงอายุเยอะไหมหรือว่ามีเยาวชนเยอะหรือว่ามีวัยกลางคนหรือมีวัยรุ่นเยอะ
อือฮึ ครับคือดูหน้างานกลุ่มคนดูก่อน
แต่ละแบบ ใช่ก็ถึงหน้างานปุ๊บเนี่ยเราดูสถานที่อย่างแรกดูสถานที่ว่า ถ้าเล่นผาดโผนเล่นได้ไหมมีสิ่งกีดขวางอะไรหรือไม่เพราะผมมีเล่นบ่วงมีเล่นอะไรด้วย
อือฮึ ครับ อือฮึ
อ่าแล้วก็ดูเรื่องอ่าคนที่มาในงานว่ามีผู้ผู้สูงอายุไหมถ้ามีผู้สูงอายุเราก็จะเล่นแบบธรรมดาจะไม่จะไม่เล่นค่อนข้างรุนแรง
อือฮึ จะไม่ลดผลมากเกินไป
ใช่เพราะว่าคนผู้สูงอายุเนี่ยเขาไม่ชอบ
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่ามีพวกวัยรุ่นเยอะๆอ่ะนั่นเขาชอบผาดโผนพี่เล่นเถอะมีเท่าไหร่เล่นได้เลย
อือฮึ ถูกกลุ่มถูก target เลย
อ่า
และทีนี้เรามีการแบ่งไหมว่าเอ้ยไปแสดงที่นี่ชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่มันต่างกัน
มัน อ่าก็มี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 สถานที่แบบ อ่าที่เราเล่นก็คือเขาใช้เวลานานไหมหรือว่าเขา เขาต้องการให้เราเล่นถึงขั้นไหน
อืม ก็คือไม่ไม่มีกำหนดเวลา
อาจ ไม่มีไม่มี
อยู่ที่ว่าเจ้าภาพ
ใช่
ต้องการให้เราเล่นกี่นาทีชั่วโมงนึง
อ่า ครับ
หรือครึ่งชั่วโมงหรืออะไรก็แล้วแต่ว่ากันไป
อ่าเราก็เซตไปเราก็เซตไป
อือฮึ
ใช่
แล้วในส่วนของเอ่อ น้องๆที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ร่วมในคณะหรืออยากจะเข้ามาลองเรียนการแสดงกระตั้วแทงเสือเนี่ย
ครับ ครับ
พี่ก้าวอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆทางบ้านครับ
ก็คือมาได้ทุกเพศทุกวัยครับก็คือมาก็คือข้อจำกัดในคณะมีอยู่ก็คือว่าถ้าจะมาเรียนรู้ ก็คือต้องเข้ามาคุยก่อนว่าอ่า จะเล่นเป็นตัวไหนอยากเล่นเป็นอะไรคือเราจะไม่กีดขวางว่า
ครับ
อ่าคุณต้องเล่นเป็นตัวนี้ตัวนี้เราดูเราดูที่ใจคุณก่อนว่าใจคุณชอบแบบไหน
ครับ
เอาที่ใจคุณก่อนแล้วถ้าคุณมาทำไม่ได้แล้วผมค่อย บอกค่อยแนะนำว่า อย่างเช่น เด็กเกิดมาเล่นแขนเคยหักมาแต่อยากเล่นเสือนะผมอยากเล่นเสือ
อือฮึ
เรามองแล้วให้เขาโดดโลดเต้นอะไรไม่ได้
อืม
เราก็เราอ่าเราต้องดูว่าเขาพร้อมไหมเขาเขาไม่พร้อมต้องบอกว่าเราต้องเล่นตัวอื่นเพราะแขนขาหักเนี่ย
คือต้องดูศักยภาพด้วย
มันมันเดี๋ยวมันเดาะมาอะไรเนี่ยมันจะลำบาก
ครับ สุดท้ายนี้อยากให้พี่ก้าวฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็ฝากเชิญชวนสำหรับใครที่อยากจะจ้างงานคณะกระตั้วแทงเสือลูกบ้านขอมครับ
ครับก็คือคณะผมเนี่ยคือจริงๆแล้วผมไม่ได้ทำขึ้นมาเป็นธุรกิจ ก็คือผมทำขึ้นมาเนี่ยหนึ่งคือผมคนชอบแล้วก็คือลูกหลานผมก็ชอบ เราก็ฝึกกันรุ่นรุ่นสู่รุ่นเราจะไม่บีบบังคับใครว่า คนนั้นจะต้องมาคนนี้จะต้องไม่มาใครก็ได้ที่จะมาเล่นก็มาและอีกอย่างหนึ่งคือ อ่ากระตั้วคือการทำคณะขึ้นมาเนี่ยมันยากยากมากหนึ่งทางด้านจิตใจแล้วก็ทางด้านการซ้อม แล้วปัจจุบันเนี่ยคือกระตั้วเนี่ยในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยก็คือมีมีคณะอื่นก็มีที่กำลังทำคณะกันอยู่ ก็คืออยากจะบอกว่าเราต้องเริ่มต้นจากจิตใจของของของเด็กก่อน ไม่ว่าจะเป็น วงการวงการละเล่นทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกระตั้ว
ครับ
สิงโตกองยาว มังกร ถ้าคนถ้าเด็กในคณะมีจิตใจที่ที่พร้อม ผมรับรองได้ฟันฝ่าอุปสรรคได้ไม่ยาก แต่ถ้าเด็กในคณะไม่พร้อม รวมถึงสถานที่ ที่จะไปเล่นไม่พร้อม มันก็เล่นยากครับ ก็คืออยากจะบอกท่านผู้ชมว่าปัจจุบันเนี่ยแต่วงเนี่ยหาดูอยู่ได้ทั่วไป งานบวชงานไหนไม่มีแต่วงเนี่ยเป็นไปไม่ได้ต้องมีครับ
ครับ
แต่ผมบอกไว้เลยว่ากระตั้วมันหาดูยาก ถึงบางครั้งมองดูมันก็ซ้ำๆ แต่ถ้าเรามองดูอีกแง่มุมหนึ่งคือ คือให้มาเล่นเพื่อเชิงอนุรักษ์
ครับ
จะเล่นอะไรก็เล่นไปให้มีชื่อกระตั้วอยู่
อือฮึ
หรือว่าเราจะให้สูญหายล้มหายตายจากไปคือก็มีแต่แต่วง คุณจะหาที่ไหนก็ได้
อือฮึ
แต่กระตั้วเนี่ยกี่ชีวิต
ครับ
สามสี่สิบชีวิตที่เล่นกัน คือถ้าใครอยากจะอนุรักษ์ไว้ หรืออยากจะให้คงอยู่ เชิญคณะผมออก ไม่ว่าจะยากดีมีจนขนาดไหน มาคุยกับผมได้ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
โดยเฉพาะงานไหว้ครูหรืองานไหว้เจ้าอะไรต่างๆ มาคุยกับผมได้มาบอกผมได้ ผมเล่นเพื่อใจรัก ไม่ไม่ได้เล่นเพื่อเป็นธุรกิจ
ครับผม
ทุกคนในคณะผมมีงานทำหนังสือเรียน ก็คือคนไหนว่างก็มา คนไหนไม่ว่างก็ไม่เป็นไร
ครับผม ก็คือเป็นงานอดิเรกที่อีกชนิดหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยใช้เวลาว่าง
ครับ ครับผม ครับ
นะครับผม แล้วก็เบอร์ติดต่อครับผมสำหรับใครที่จะติดต่อครับ
ก็เอ่อเบอร์ติดต่อผมก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผมคือจะใช้ร่วมแบบในนามของผมคือช่างก้าว
ครับ
ช่างก้าวเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นเฉพาะเจ้าของคณะกระตั้วอย่างเดียวเท่านั้นก็คือที่ใช้ชื่อในนามช่างก้าวเพราะว่าผมเป็นช่าง
ปั้นหัวเสือ
ทำ อ่าเป็นช่างทำเกี่ยวกับเครื่องเล่นบังคับวิทยุทุกชนิด
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันเป็นช่างทำเจ็ตสกี
อืม
แล้วปัจจุบันก็เป็นอ่าหัวหน้าคณะกระตั้ว
อือฮึ
ก็คือเบอร์ติดต่อผมก็คือ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า แปด ช่างก้าวมหาชัยครับ
ครับผมยังไงใครที่สนใจนะครับอยากจะติดต่อพี่ก้าวนะครับหรือว่าอยากจะมาเรียนรู้นะครับส่งน้องๆหนูๆเนี่ยมาเรียนรู้คณะกระตั้วแทงเสือนะฮะก็โทรได้ที่เบอร์เมื่อสักครู่นี้ก็แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณพี่ก้าวมากๆเลยนะครับที่มาพูดคุยกับเราในรายการวันนี้นะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับครับ สวัสดีครับ
ก็ต้องบอกนะครับกว่าจะได้มาซึ่งการแสดงขนาดนี้นะครับน้องๆเยาวชนก็ต้องผ่านการฝึกฝนจนชำนาญเสียก่อนนะครับและทุกคนในคณะนะครับก็ต้องเริ่มต้นจากการที่มีใจรักเป็นทุนเดิมนั่นเองครับส่วนในเรื่องของลีลาและท่าทางนะครับจังหวะทุกอย่างสามารถฝึกฝนกันได้ครับและทำให้คณะกระตั้วแทงเสือลูกบ้านขอมนะครับมีความรักใคร่กลมเกลียวกันผูกพันกันเสมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะครับแล้วก็ทำออกมาอย่างสนุกสนานรวมไปถึงสามารถทำการแสดงมาอย่างยาวนานจนถึงทุกวันนี้ครับและเรื่องราวต่างๆของจังหวัดสมุทรสาครของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ครับยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้คุณได้ค้นหาซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามกับเราได้ในรายการที่นี่สมุทรสาครครับหากคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดที่อยากจะแนะนำหรือติชมรายการครับสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่างนี้ครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
หายห่วงเรื่องความปลอดภัย เที่ยวให้สบายใจ ให้ เอ็ม ซี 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 ที วี ดูแลบ้านคุณด้วยกล้องวงจรปิดอินฟราเรด ความคมชัดระดับ เอช ดี ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยไฟอินฟราเรด สามสิบ ดวง พร้อมดูผ่านมือถือของคุณ ฟรีตลอดอายุการใช้งาน ไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวในบ้านของคุณ โปรโมชั่นเซ็ตสุดคุ้ม กล้อง สี่ ตัว พร้อมเครื่องบันทึกภาพ และฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์ในราคาพร้อมติดตั้งวันนี้เพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รับประกัน สี่ ปี พร้อมบริการหลังการขาย service ฟรี สอง ปี ถูกกว่าบ้านหม้อเห็นเห็น คุ้มขนาดนี้ มหาชัยเคเบิลทีวีเท่านั้นที่ให้คุณได้ กล้องวงจรปิด เอ็ม ซี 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 ที วี คมชัดประหยัดจริง สอบถามโทร ศูนย์ สาม สี่ แปด สาม เจ็ด หก เก้า เก้า